สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แอดวายไม่มีอะไร คอนเทนต์อะไรนะคะ เพียงแต่แอดวายคิดถึงวันที่แอดวายเก็บชั่วโมงนะคะ แอดวายก็จะเขียนรายชื่อของเพื่อนๆไว้ในอัลบั้มหรือว่าเอาไว้ในสมุดบันทึกนะคะ ถึงจะไม่ได้ครบทุกท่านไป แต่แอดวายก็หวังใจว่า ชื่อของเพื่อนๆจะอยู่ในใจของแอดวายตลอดไปนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เขียนหมดทุกท่านนะคะ แต่ก็3เล่มขนาดนี้ก็คิดว่า คงจะ อยู่ในใจของแอดวายนะคะ มีอะไรเล็กๆน้อยๆแอดวายไม่รู้เรื่องแอดวายก็จะเขียนลงไปนะคะ อาจจะไม่ได้เต็มที่นะคะ เพื่อนๆท่านใด ดูความหนาของปึกหนึ่งปึกหนึ่งเล่มหนึ่งนะคะ แอดวายก็จะ เขียนเข้าลงจุดนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเขียน เพื่อนๆมาเยี่ยมเยียนของแอดมาเยี่ยมเยียนบ้านแอดวาย แอดวายก็จะเขียนลงไป ถูกบ้างผิดบ้างเนาะ ก็จะเขียนไปแต่ส่วนมาก อัตราการแชทติดศูนย์ตลอดเนาะ เพราะว่าแอดวาย ไม่ได้ออกไลฟ์หน้านะคะ ก็จะไลฟ์ ปิดความสวยงามไว้อยู่นะคะ ติดศูนย์ตลอดนะคะ ก็จะมีบ้าง ที่จะ มี1มี2เนาะแต่แอดวายก็ยอมรับนะ ว่าทำได้เท่าที่ทำได้เนาะ ก็จะอยู่ในใจของแอดวายเสมอนะคะ อาจจะ ไม่ได้เขียนทุกคนท่านนะคะ แอดวายก็จะ จด เป็นบันทึกเก็บ เป็นไดอารี่ไว้ ว่าครั้งหนึ่งแอดวายเคยมีเพื่อน มากมายเหลือเกินนะคะ แอดวายก็กราบขอบพระคุณ เพื่อนๆทุกท่านแรงดันทุกๆคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจแอดวายเสมอ หลังจากที่แอดวายครบชั่วโมง แอดวายก็มีโอกาสได้ ขอบคุณอย่างเป็นทางการนะคะ ก็นี่คือการขอบคุณของแอดวายนะคะเพื่อนๆแอดวายก็กราบขอบพระคุณ ในน้ำใจของเพื่อนๆที่สนับสนุนเป็นแรงผลักดันให้แอดวายนะคะ สมุดทั้งสามเล่มนี้แหละที่จะยืนยันว่าเพื่อนๆทุกๆท่าน อยู่ในใจของแอดวายนะคะ อาจจะไม่ได้ ตรง รายชื่อของเพื่อนๆ ก็กราบขออภัยนะคะ แอดวายก็ รีรันให้ดูนะคะว่าแอดวายเขียนจริงๆนะคะ ลง ตลอดเลยนะคะ อาจจะ บางทีบางหน้าก็ เห็นไหมคะ เราก็จะเขียนก็จะกลับหน้าข้างหน้าข้างหลังนะคะ ไม่ใช่โมเมขึ้นมานะคะเพื่อนๆ รายชื่อของเพื่อนๆก็จะอยู่ในนี้นะคะ ตราบใดที่เข้ามาเยี่ยมแอดวายนะคะ ก็จะมีรายชื่อของ ท่านที่มาหาแอดวาย อยู่ในนี้นะคะ หัวทิ่มนะคะ นี่นะคะ เป็นสิ่งยืนยันว่าแอดวาย ได้จดไว้ทุกทุกคลิปทุกๆไลฟ์ที่เพื่อนๆมาเยี่ยมนะคะ นะคะเพื่อนๆมาน้อยมามากเนาะแอดวายก็จดตามที่รายชื่อท่านมาเนาะ ก็จะมีปากกาแดงบ้างปากกาน้ำเงินบ้างนะคะ ก็ จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็หน้านี้ก็กลับมาก็ กลับหน้ากลับหลังนะคะของกระดาษ A4 เนาะ นะคะเพื่อนๆนี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าเพื่อนๆอยู่ในใจของแอดวายนะคะ ตลอดไป นะคะ แอดวายเป็นคนมือบอลมือไม่ดีค่ะ ชอบวาดภาพนะคะ ชอบเขียนภาพแต่งกลอน นะคะ เคยทำงานด้านการพิมพ์การเขียนมานะคะ ก็มีประสบการณ์ไม่มากค่ะ8 ปี 9 ปีเองนะคะ ประสบการณ์ ก็จะเป็นอย่างนี้ ขอบคุณแรงใจของเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ทุกๆคนนะคะ นี่คือคำขอบคุณของแอด yy นะคะ ที่มีต่อเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจแอด yy นะ ขอบพระคุณจริงๆค่ะ เพื่อนมามากมาน้อยแอด yy ก็จดลงตรงนี้นะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆแรงใจนะคะ ขอบคุณค่ะ